ทุกคนเราอยู่ที่ตรงนี้200 เมตรก็จะถึงคุณาการ์เด้นเนี่ยฮะเข้าไปเลี้ยวขวาเป็นถนนใหญ่มาจากวัดใหญ่นะครับทุกคนพระพุทธชินราชนะครับทุกคนวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารพระอารามหลวงชั้นเอกหนึ่งเดียวของจังหวัดพิษณุโลกเดินมาครับทุกคนสงสัยแล้วสิทำไมเดินเอาก็ท้าทาย challenge ทุกคนจ๋าท้าทายความสามารถเดินมาผ่านหัวรอผ่านสนามกีฬาผ่านเต็งหนามผ่านใดๆมาก็มาถึงเนี่ยค่ะอีก100 เมตรก็จะถึงทางเข้า นะครับทุกคนจ๋านี่ทุ่งนาสวยมากเลย คุณาการ์เด้นค่ะทางนี้เขาบอกไปไหนนะตรงไปเนี้ย ตรงไปทางเนี้ยน่าจะไปพรหมพิรามไหม จะมีดอกไม้สีม่วง สีเหลืองแล้วก็สีขาวๆตรงนู้นน่ะแล้วก็สีส้มดอกทองกวาวเดี๋ยวเรา ตอนเนี้ยพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดใครขับรถมาจากต่างจังหวัดมาผ่านตรงนี้ก่อนจะถึงพิษณุโลกตัวเมืองอีก7 กิโลนะก็จะเจอคุณาการ์เด้นค่ะเขาบอกที่นี่จะมีทั้งรายวันรายเดือนรายชั่วคราวค่ะทุกคนจะโรแมนติกมากแล้วก็เขาบอกว่า <coughs> เป็นขวัญใจของนักเดินทางที่ก่อนจะเข้าเมืองต้องมาโรแมนติกที่นี่ก่อนแล้วก็ อุยตาดูดอกไม้สวยมาก ตกลงตาแบกหรือว่าสเลาอันนี้ดอกเหลืองปรีดียาธรหรือว่าเหลืองอินเดียนั่นเองทุกคน นะถนนประสานมิตรถนนท้ายซอยอีก100 เมตร100 เมตรจากทุกคนจากคุณาการ์เด้นอีก7 กิโลนะฮะมันขึ้นว่าจากตรงนี้ไปวัดใหญ่7 กิโลกับ100 เมตรทุกคนเราเดินมาหาอยากเลยค่ะทุกคนจากจนปวดท้องจนแบบว่า เขาเรียกว่าจนแบบ เขาเรียกว่า เพลินเลยค่ะทุกคนจ๋านะฮะสุดยอดมากๆคุ้มค่ากับการรอคอยไปเดี๋ยวไปดูที่พักกันโรแมนติกขนาดไหนไปทุกคนครับ โอ้ยดูดอกหญ้าสวยมากทุกคน พระอาทิตย์ตกดินแล้วจ้ะ ถึงแล้วขวามือทุกคน ขวามือจ้า ขวามือขวามือ เราก็จะมาแบบเขาเรียกว่าสมบุกสมบันทุลักทุเลถ้าเกิดมองจากภายนอกเขาจะไม่รู้หรอกว่าเป็นนี่คือยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของโลกมนุษย์ ถึงแล้วทุกคนจ๋า นี่ฮะ สดสด real ๆทุกคนจ๋าหายเหนื่อยเลยเห็นสภาพบรรยากาศน่ารักมาก โอ้ยสวยทุกคนดูสิเป็นหลังๆทุกคนจ๋า ไปเช็คอินกัน โอ้ทุกคนดูสิบรรยากาศเลิศมาก โอ้ยสวยจังเลยทุกคนอย่างนี้แพงพวยกระพงกระเพรา โอ้ยบรรยากาศเลิศมากเลยครับ ชอบอะทุกคนมีต้นยูคาลิปตัส bamboo สุดยอดมิน่าล่ะคนเลยชอบเห็นไหม นักท่องเที่ยวมาจากทั่วโลกเลยแล้วก็ถนนที่เราเดินมาถ้าเราเข้าทางนี้ได้มันก็จะถึงไวใช่ไหมล่ะแต่มันจะเป็นน้ำนะฮะ มันจะมีจระเข้ตรงนั้นหรือเปล่าเขาก็เลยให้เลี่ยงมาอีกนิดหนึ่งทุกคนจ๋าว้ายมีดอกบานชื่นดอกไม้ในดวงใจ โอ้โหสุดยอดหลงรักเลยอะทุกคนจ๋า โอ้โฮตายแล้วไม่น่าเลยที่จะต้องไปแสวงหาอะไรที่แบบที่ไหนอีกมาพักที่นี่ทุกคนจ๋าเวลามาพิษณุโลกเมืองสองแควอุ๊ยดูสิ สวยๆทั้งนั้นเลยอะมีความเป็นส่วนตัว เนี่ยค่ะไม่น่าชอบนี่ฝรั่งถ้าเกิดฝรั่งเขารู้นะก็จะแห่กันมาที่นี่ค่ะ เลิศมาก ไป ขอพักร่างก่อนทุกคนจะเดินมา7-8กิโลอุ๊ยดอกไม้สวยทุกคน วันนี้ขอไม่ออกไปไหนนะคะแต่เราเห็นแถวก่อนจะมาเนี่ยมันเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือใหญ่ค่ะขายอยู่หรือเปล่าหรือเขาปิดไปแล้วปิดเฉพาะ ก่อนเที่ยงไหมอะนี่เรามาก็จะ6โมงแล้วค่ะทุกคน สุดยอดมากๆเลย สุดๆค่ะสวยไปวันนี้ขอพักร่างชาร์จแบต memory เต็มแล้วก็เราจะต้องลบเมมเคลียร์ทุกคน นะครับ มาเร็ว เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนจ๋า สวยงามมากชอบมาก